ทำไมเราถึงนั่งรอขนมอยู่ล่ะ โอ้ฮับบ้าบ้าบ้า ฉันไม่ได้คิดถึงมันนะเนี่ย จะได้ชิ้นที่เล็กที่สุด แมรี่ได้ชิ้นที่ใหญ่ที่สุด และแซกนั้นได้ชิ้นที่มันใหญ่กว่านั้นอีกว้าวฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีชิ้นที่มันใหญ่ขนาดนี้ ใช่แล้วฮับบ้าบ้าบ้า น่าประทับใจมากตามธรรมเนียมแล้วใครก็ตามที่ได้ชิ้นที่เล็กที่สุดก็จะลุยก่อน ลุยเลยเจล มันก็ยังถือว่าเป็นขนมแม้แต่ว่ามันเล็ก มันอร่อยแน่นอน พยายามกินฮับบ้าบ้าของเธอสิ มันอร่อยกว่าเยอะถ้าเกิดกินภายในครั้งเดียวหมด คิดว่าไงล่ะทำได้ไหม พวกเราเชื่อในตัวเธอนะ โอ้ดูสิ แล้วก็หมด เจลทำได้ดีมาก เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดูเหมือนว่าหมากฝรั่งจะลงไปผิดท่อใครก็ได้ช่วยด้วย เฮ้ยขอร้องแอนดี้มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นน่ะ เจลหายใจหน่อยไหม เออแมรี่ถึงตาเธอแล้วลุยเลย สวยงาม ใครมันจะไปฝันล่ะว่ามันจะได้กล่องวิเศษนี้ เปิดออกมาแล้วก็ได้เจอของอร่อยขนาดนี้อยู่ข้างใน มันกินได้ทั้งอาทิตย์เลย แต่แมรี่ตั้งใจที่จะกินให้หมดภายในมื้อเดียว ใช่แล้วมันก็เป็นอย่างนี้นะและยังเหมือนทุกครั้งมาเป่าลูกโป่งกันดีกว่า โอ้ดูสิว่ามันใหญ่แค่ไหน อุ้ยลูกโป่งนั้นมันก็จริงฮะบินได้ด้วย ทุกคนเห็นไหมว่าเธอบินไปกับฝูงกาหมดแล้ว เอาเดี๋ยวกันนะ นี่มันเรียกว่ามุมมองจากที่สูง โอ้ยนี่มันไกลมากเลยนะ โอ้ยนั่นไม่ได้เป็นการที่ soft landing เท่าไหร่เลย พวกเราไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยแอนดี้อย่าช้านะขอให้โชคดี ว้าวความฝันของคนตะกะ ฉันไม่เคยเห็นหมากฝรั่งชิ้นใหญ่ขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเลยและเมื่อดูจากปฏิกิริยาของแอนดี้แล้ว มันอร่อยมากๆเอออร่อยที่สุดเลย เฮ้ยแอนดี้อย่าเสียศักดิ์ศรีนะ จำมารยาทของนายไว้ด้วย ถึงแม้ว่านายจะเลือกอย่างนี้ก็ตาม แต่มันคือมารยาทหรือความเร็ว ฉันหวังว่านายจะได้ฟองสบู่ตอนนี้นะ ใช่แล้วก็ดีเหมือนกัน ว้าวนั่นเป็นลูกโป่งที่ใหญ่มากเลยนะเนี่ย ฉันเรียกว่ามันใหญ่ที่สุดเลยก็ได้ โอ้ยมันก็เป็นอย่างนี้เสมอแล้วแหละด้วยผลบางอย่างลูกโป่งไม่ค่อยแข็งแรงทำได้ดีมากแอนดี้นานๆทุกคนจะได้สนุกสนาน โอ้ยไม่ยุติธรรมเลยนายทำงานหนักมากในรอบที่แล้วและนี่คือกลางวันของนายนี่นะ แต่จิลมีความสุขจริงๆแน่นอน ฉันเข้าใจเธอนะ และไม่จำเป็นที่จะต้องพูดถึงแมรี่ เธอได้เยลลี่ที่ใหญ่ที่สุด
Stop!
หยุดใครมีขนมที่เล็กที่สุดกินก่อนได้เลย ไม่เลวเลยนะแอนดี้เตรียมส้อมไว้ด้วย แต่ตามันลื่นเกินไป บางทีเราควรที่เล่นปิงปองกันไหม โอ้ไม่นะสายกันไปแล้ว พวกเขาบอกว่า เล็กแต่มีค่า ใช่แล้วตามันอร่อยมากเยลลี่อยู่ข้างนอกแยมอยู่ข้างใน มีข้อเสียอย่างเดียวคือมันเร็วเกินไป เจลถึงตาเธอแล้ว เจลขึ้นชื่อเรื่องความพิถีพิถัน เธอมีทุกอย่างทั้งผ้าเช็ดปากมีดและส้อม เธอจะจัดการกับยักษ์ตัวนี้ให้ได้ ด้วยความสง่างามเดี๋ยวนะฉันอาจจะพูดเร็วไปหน่อยแต่เธอก็มีข้อแก้ตัวของเธอเนี่ยแหละรสชาติมันดีมาก มันไม่มีเวลาสำหรับมารยาท ถ้าฉันอยู่ในสถานการณ์ของเธอฉันก็คงจะไม่รักษามารยาทเหมือนกัน ว้าวความเร็วช่างน่าประทับใจจริงๆ ฮะเธอกินหมดได้ไงเนี่ย เร็วด้วย เหลือแค่อันเดียวเอง เมื่อคุณอยากกินทุกอย่างในคราวเดียวกันความเร็วนั้นก็เป็นสิ่งสำคัญที่สุด เอ้ยเดี๋ยวฉันชมเธอเร็วเกินไป โอเคบางทีแมรี่ทำให้พวกเราพอใจด้วยมารยาทที่ดี โอ้ยอย่าฉันคิดผิดแล้ว นั่นมันไม่ใช่ส้อมมันคือคราด เธอจะถือมันยังไงเนี่ย ใช่มันจะไม่ง่ายไม่ใช่เพียงแต่ว่ามันใหญ่มันยังลื่นด้วย แต่แป้งก็จะมาช่วยได้ด้วยตอนนี้ที่มือของเธอมันจะไม่ลื่นอีกแล้ว มันเริ่มกันเลยดีกว่าแมลงวันพวกนี้มันมาจากไหนเนี่ย ฉันเข้าใจว่าพวกมันถูกดึงดูดมาด้วยความหวาน ถ้าเป็นฉันนี่คือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้หลังอูฐหัก โอ้ยแมลงวันตัวนี้ตัวหนักมาก ดูเหมือนว่าแอนดี้กำลังที่วางแผนโกง แต่เอมม่ากำลังเฝ้าระวังอยู่ บางทีเธออาจจะมีตาที่สามก็ได้ แต่ไม่ใช่ตาของเธอที่กำลังกินอยู่นะ ฉันสงสัยว่าตาของเธอนั้นอร่อยที่สุดหรือว่าเธอแค่หิวมากแค่นั้น น่าเสียดายที่พวกเราไม่มีทางรู้ โอ้ตอนนี้แมรี่ก็กำลังจะเสร็จแล้วลาก่อนนะลูกตา ยังไงก็ตามแมรี่กำลังจะฉีกลูกตาเป็นชิ้นๆอย่างขยันขันแข็งจนเป็นชิ้นส่วนต่างๆ แทบหลบไม่ได้เลยทฤษฎีของฉันได้รับการยืนยันแล้วว่ามารยาทที่ดีนั้นจบเมื่อความอร่อยมาเยือน มีไอศกรีมชิ้นเล็กๆบ้างไหม นั่นคือสิ่งที่มองอยู่ และเมื่อพูดถึงไอศกรีมของแอนดี้มันคือความฝันของคนรักความหวาน และเป็นเส้นทางสู่การเจ็บคอแต่ใครจะคิดถึงผลที่ตามมาเมื่อมันมีสมบัติล้ำค่าอยู่ข้างหน้าพวกเขาล่ะ แมรี่เธอรออะไรอยู่ไอศกรีมกำลังจะละลายเหรอ เอมม่าดูเหมือนกำลังจะหลงใหลในความหรูหราของคนอื่น เพราะว่าเธอนั้นแทบจะไม่ได้มีไอศกรีมเลยเธอจึงอยากจะลองกินมันอย่างสนุกสนาน แม้ว่ามันจะไม่หรูหราอะไรขนาดนั้นก็ตาม ตอนนี้เธอก็กำลังจะแสดงทักษะระดับสูงบางอย่าง ดาดา ว้าวได้ผลแต่มีคราบบนจมูกเธอนะ นั่นไม่ใช่ปัญหา เธอไม่จำเป็นที่ต้องใช้ผ้าเช็ดปากด้วยซ้ำ ไอศกรีมก็หมดแล้วเหลือแต่โคน เป็นรางวัลปลอบใจ แมรี่ทำแล้วตอนนี้ถึงตาเจล ไปเลยเจล คราวนี้เจลไม่อยากจะเล่นกับอาหารเธอแค่อยากจะกินกับไอศกรีมของตัวเองอย่างรวดเร็ว โอ้ฉันอยากจะอยู่ในที่ที่ของเธอจริงๆ เจลเธอนี่ตะกะจริงๆเลย บอกหน่อยสิมันอร่อยเปล่า มันดูน่าอร่อยมากแต่ฉันเกรงว่าเธอจะมองอะไรไม่เห็นนะสิ เมื่อไหร่เธอจะรู้ตัวเนี่ย ดูเหมือนว่าเธอจะรู้ตัวแล้ว ไอศกรีมติดอยู่ที่แว่นของเธอดังนั้นเธอก็หาแว่นใหม่ซะ นั่นแหละเธอมองเห็นอีกแล้ว และเธอจะเลียไอศกรีมออกจากแว่นของเธอด้วยท่าทางฉลาดฉลาด กินมันพร้อมกับคน ความสุขสองเท่า เราทำได้แค่อิจฉาเธอเท่านั้น โอเคแต่แอนดี้ตอนนี้ถึงตานายแล้วนายคงน้ำลายไหลมาสักพักใหญ่แล้วเมื่อมองที่กับความอุดมสมบูรณ์ของรสชาตินี้ และภูเขาลูกใหญ่ลูกนี้ที่เป็นของนายและของนายทั้งนั้น เมื่อไหร่จะได้โอกาสอย่างนี้อีกเนี่ย เมื่อไหร่จะได้โอกาสอย่างนี้อีกเนี่ยจะทำอะไรกับไอศกรีมก็ได้ตามใจชอบ โอ้ดูนั่นสิ แอนดี้กำลัง enjoy สุดๆพวกสาวๆทำได้แค่อิจฉา ไอศกรีมมีเยอะเกินจนทำให้นายเอเซียมกลายเป็นน้ำแข็งได้นะเนี่ยนายเริ่มที่จะกลายเป็นตัวเขียวแล้ว และบางทีอาจจะพอแล้วก็ได้นะ ไม่หรอกแอนดี้ตัวสั่นแล้วพอความหนาวแล้วก็ไม่ยอมแพ้ พวกสาวๆไม่อยากจะเชื่อเลย โอ้ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเขาก็กลับมาเหมือนเดิมอ้าว เขาเขากลายเป็นน้ำแข็งแล้ว ตอนนี้เขาก็คงจะแข็งไปนั่นแหละแต่ตอนนี้สาวๆก็กำลังที่จะรีบไปช่วยพวกเขา และอย่างที่พวกเราเห็นแต่พวกผมนั้นไม่ประโยชน์นอกห้องน้ำเหมือนกันเอาล่ะสาวๆลองทำให้เต็มที่ ปรับอุณหภูมิให้สูงสุดและลมให้สูงสุด เฮ้ยแอนดี้นายรอดแล้ว อย่าลืมพูดขอบคุณด้วยนะ ข้างหน้าก็ดูขีดจำกัดของตัวเองด้วย โอเคตอนนี้จะเป็นอะไรล่ะ โอ้เบอร์เกอร์ พวกเธอนี่มันโชคดีจริงๆเลย ยกเว้นจิลแล้วกันเธอไม่ได้เบอร์เกอร์ฉันไม่รู้ซ้ำว่ามันจะเรียกว่ายังไง แต่แอนดี้มีเบอร์เกอร์แบบใหญ่แท้ๆแต่ว่ามันจะเทียบของแมรี่ไม่ได้ก็ตาม และอย่าตื่นเต้นเกินแล้วบางทีเธออาจจะไม่ได้อะไรในรอบหน้า เจลอย่าเสียใจไปเลย ถ้าเป็นเบอร์เกอร์ชิ้นเล็กหรือจะพูดอีกอย่างนึงว่าเบอร์เกอร์จิ๋วหรือแม้กระทั่งว่าจะเป็นเศษขนมปัง เธอนั้นชอบวิทยาศาสตร์อยู่แล้วนี่ดังนั้นหาวิธีการที่จะจัดการปัญหานี้ซะ เธอรู้ไหมว่าเธอดูดีในอุปกรณ์วิทยาศาสตร์นี้นะ แต่เธอจะทำยังไงต่อไปล่ะ อ๋อฉันเข้าใจแล้วเอาเศษขนมปังไปตรวจในกล่องจุลทรรศน์สิ โอเคเธอทำให้พวกเราเชื่อว่ามันมีเบอร์เกอร์จริงๆดูสิฉันยังเห็นเนื้อเบอร์เกอร์ที่มีผักกาดหอมด้วยเลย น่าเสียดายจริงๆที่เธอจะไม่เห็นพวกนี้ในความเป็นจริง เออเจลเธอคงต้องลองมันอยู่ดี ดูเหมือนว่ามันจะ ไม่ใช่ มันเป็นเบอร์เกอร์ที่แปลกที่สุดเลยเจลวันนี้มันไม่ใช่วันของเธอ แต่แอนดี้โชคดีเบอร์เกอร์ของเขาทำตามทุกกฎทุกข้อ แม้แต่ว่ามันจะมีกลิ่นที่ไม่ดีต่อสุขภาพก็ตาม แต่ปัญหานั้นก็แก้ได้ง่าย ลองดูสิว่ามีอะไรที่มันผิดปกติ ค่อยๆหยิบออกทีละอย่างมีอะไรที่มันแปลกๆล่ะ เฮ้ยระวังหน่อยสิ ดูสาวๆด้วย พวกเธอเต็มไปด้วยส่วนผสมของเบอร์เกอร์หมดเลย และตอนนี้กลิ่นของมันมันก็ ค่อนข้างที่จะไม่หอมเลย แอนดี้ขอโทษพวกเธอแล้วไม่งั้นโดนเอาคืนแน่ ยังไงล่ะตอนนี้อร่อยขึ้นไหมล่ะ อ๋อเหลือแค่ผักน่ะเหรอ บางทีอาจจะเก็บไว้ให้จิวหน่อยก็ได้นะ เธอจ้องมองกับนายเหมือนกับว่าเธออยากจะสำลัก ใช่แล้วเบอร์เกอร์นั้นอร่อยที่สุดเลย แอนนี่เสียใจอยู่อย่างเดียวคือเขากินเบอร์เกอร์แค่ชิ้นเดียวไม่ใช่ห้าหรือสิบชิ้น ถ้าเขากินแค่ขนมปังกับเนื้อสับได้ทุกมื้อก็คงดีสิ ตอนนี้คงจะต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ได้แล้ว และตอนนี้เธอก็พบวิธีแล้ว ไม่ไม้เบสบอลคงจะไม่ช่วยช่วยเท่าไหร่
What?
ก็เหมือนกันล็อกเหมือนกันนะ เอ่ออันนั้นก็คงจะไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่ด้วย เครื่องมือที่เหมาะสมมันอยู่ไหนเนี่ย อ๋อนี่ไงเลื่อยไฟฟ้า อย่าไปโดนเพื่อนเธอล่ะ ใครจะต้องการเพื่อนล่ะเมื่อจะมีเบอร์เกอร์แสนอร่อยอยู่ตรงข้างหน้าแม้แต่ว่าจะเป็นหนึ่งในแปดของเบอร์เกอร์ชิ้นนี้ก็ตามยังใหญ่กว่าเลยและน่ารับประทานกว่าเบอร์เกอร์ทั้งหมดของพวกเธอรวมกันซิ อร่อยไหมล่ะ อร่อยที่สุด แอนดี้อย่าน้ำลายไหลเมื่อคนอื่นเพลิดเพลินกับของขนมของเขาสิ เอาเขาอดใจไม่ไหวจริงๆ แต่แมรี่มีปฏิกิริยาที่สุดยอดเธอจะไม่โดนหลอกต่อไป ความโลภเป็นสิ่งต้อง challenge วันนี้ของพวกเราง่ายมากผู้แข่งขันต้องกัด เลีย หรือไม่ทำอะไรเลย ดีกันดีนะตาฉันบ้างแหละ หัวเราะที่ดังดังกว่าเสมอ เอมม่า ถือว่าเธอโชคดีแล้ว เท็ด เรามาเริ่มมันที่ตัวเธอดีกว่าหยิบช้อนแล้วตักขึ้นมาเลย ตอนนี้ฉันมีปัญหาใหญ่แล้วโอ้ยไม่อยากกินเลย ดูแย่มากแล้วรสชาติก็โอ้ยโอ้ย อะไรนะ โอ้ยฉันต้องฉันทำอะไรนี่เนี่ย ต้องใช้แอลกอฮอล์มาฉีดลิ้นตัวเองแล้วโอ้ยค่อยยังชั่ว ถึงคราวของเธอแล้วแอนดี้ อืม บางทีฉันก็ไม่ควร ไม่ฉันทำได้ บาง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 ทีอันนั้นจะดีกว่า อืมเออเออลองลองอันนี้แล้วกัน เออเออ เป็นไงล่ะเนี่ย โอ้ย เอ้าอร่อยจัง อืมนี่มันอะไรเนี่ยเอมม่า ไม่เดี๋ยวเอ้ยพอดีฉันคิดเอ้ย ทำอะไรเนี่ย อ๋อฉันเข้าใจแล้วมันเป็นเล็บของฉันนี่เอง รอบสองอะไรอยู่บนโต๊ะว่ะดูเหมือนช็อกเลย คราวนี้แอนดี้โชคดี เอมม่าจะได้กัด และเท็ดจะได้เลียขอให้โชคดีนะเธอ เออ เออเอาไงดีล่ะ อืม โดนไปซะเธอ อืมแป๊บหนึ่งนะอ๋อคิดออกแล้วอะไรล่ะเท็ด เอ๊ะเขากำลังทำอะไรอยู่ ครูกิน ดูนี่สิ ดูนะดูนะ ผมแก้โจทย์ได้แล้ว อะไรเนี่ยมันไม่ถูกเลย เอา F ไปเลยแล้วตอนนี้ไปทำ challenge ให้จบเดี๋ยวนี้ เออโอเคเอาเธอโอ้ยไม่นะ แต่ แย่มากเลย ถึงตาเธอแล้วเอมม่า เธอทำได้ เอมม่ากัดแล้วก็กัดอีก กัด เออ ว้าว สุดยอดเลยเอมม่าเจ๋งที่สุด โอ้ดูนั่นสิ พันข่าวเหมือนช็อกเลย อี อย่างนี้ เอาไงดีวะ ถือโอกาสถ่ายรูปเซลฟี่ฟันขาวหนึ่งช็อกของฉันเลยใช่แล้วยิ้มแบบฮอลลีวูด สุ่มออกมาแล้วปรากฏว่าราชินีรอบที่แล้วจะได้พักรอบนี้นะครับ อะไรนะ ฉันไม่เข้าใจอ่ะ จะให้กินไอ้สิ่งนี้ด้วยนะ เดี๋ยวฉันจะหยิบอุปกรณ์นี้ขึ้นมา แล้วพวกเธอก็จะรู้ว่าโรงเรียนนี้มันใช้ทำอะไร ดูนี่ซะ และนี่ก็คือ challenge ต่อไป เอาละ ทำยังไงได้ฮะโอ้ย ดวงฉันสวยจริงๆเลยเฮ้ยเดี๋ยวมันติดลิ้นฉัน เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยขอบคุณที่ขอบคุณที่ส่งมาให้นะแอนดี้เต็มหัวฉันเลย อุ้ย อะไรอ่ะ ก็ไม่ได้ไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะ อ้าวแตกเฉยเลย ครูทำอะไรเนี่ย ใช่แล้วนี่สิคือของว่างที่ใครๆก็คาดไม่ถึงและอันตรายสุดๆแอนดี้ขำเลยสิครั้งนี้แต่เท็ดกับเอมม่าขำไม่ออก จะเอาลิ้นเข้าไปได้ยังไงเนี่ย ช่างมันละกัน โอ้ย มันทิ่มลิ้นฉัน ไม่ตลกเลย อ๋อเจ็บเจ็บเจ็บ โอเคฉันฉันต้องต้องรวบรวมความกล้าแล้วก็เอ้ยเอาเอา กล้ามันก็เรื่องดีนะไอ้หนูแต่ว่าก็ต้องใช้หัวด้วย <laughs> ไอ้ฟ้าครู เออไม่หรอโอเคโอเคก็ได้ แอนดี้ต้องกัดครั้งนี้ เอมม่าได้พักผ่อน และเท็ดก็จะต้องเลีย ดูจากจานนี่สิสีสันเต็มไปหมดเลยอู้ดูสวยจัง ยิ่งเริ่มเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งเสร็จเร็วเท่านั้นแหละฉันคิดว่ามีไอเดียแล้ว โอ้ นั่นแหละปั้นลูกบอล ปั้นเป็นลูกบอลดีกว่า แล้วสอดไม้เข้าไป อืมดีไหมนะ อืมอืมนั่นแหละ เฮ้ยดูนั่นสิอะไรอะ เฮ้ยเสร็จ เสร็จฉัน อีโอ้ยโอ้ยอร่อยดีนะมันก็หลงกลกันจริงๆเอาละในเมื่อนายบอกอย่างนั้นฉันจะลองทำเบอร์เกอร์จากดินน้ำมันดู เอามาปั้นเป็นเนื้อเบอร์เกอร์แล้วก็ปิดไปด้วยขนมปัง อ่าจะอร่อยนะดูเลย ฮึบ เฮ้ย โอ้ยรสชาติแย่มากนายเลียมันต่อไปได้ไงเนี่ย ใช่แล้วโอ้ย เอ้ยอะไรเนี่ย อ๋ออ๋ออ๋อเอ้ยเอ้ยเอ้ยใช่รสชาติแย่มากเลยเอ้ยเอ้ยเนี่ยไม่เลียไปไม่ไหวแล้วเออเออเออ เกม challenge ต่อไปและคราวนี้โชคจะเข้าข้างเท็ดในที่สุดหรืออาจจะไม่ก็ได้มาดูกัน คัพเค้กกับแตงกวาเหรอ คัพเค้กกับแตงกวาจริงๆ จริงจังปะเนี่ย น่าสนุกเลย น่าสนุกใช่ไหมล่ะ <laughs> ใครอยากจะเริ่มก่อน เอมม่าฉันเลือกเธอ จะกินเข้าไปได้ไงเนี่ยอันเนี้ย เฮ้ยน่าขยะแขยงช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย กินสิกินสิ โอ้ยแย่ ผมจะไม่แตะมันด้วยซ้ำเขาไม่ไหวแล้วหรอแค่นี้ มาแอนดี้ช่วยฉันแล้ว อืมอะไรเนี่ยแอนดี้ไม่ช่วยฉันเหรอ โดนนี่ไปหน่อยเลยเอ้ยโอ้ยโอ้ยเต็มเต็มเลย <laughs> เต็มเต็มเลยทำไมฉันถึงมองอะไรไม่เห็นแล้วเนี่ย โอ้ยฉันแน่ใจ ว่าเป็นเอมม่าแน่นอนเลยเออ โอเคในรอบนี้แอนดี้ได้พัก เอมม่าได้เลีย และเท็ดได้ ต้องกินเข้าไปคำหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวนี่มันแมคโดนัลล์ เออเฮ้ยมันมันมันจริงเหรอครูมันมันดูดีเกินไปนะมันมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งสิ อืม เอ๊ะมันก็รส กลิ่นก็ดู ดูปกติ ใช่ไหมใช่ไหมเอมม่าใช่ไหม เออโถ่ยทำไมต้องเป็นตานี้ด้วยวะเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องมีเงื่อนไขหนึ่งแน่นอน นั่นแหละฉันจะปล่อยให้พวกเธอกินอย่างนี้ไม่ได้หรอก ฉันจะใส่มันเข้าไปในเครื่องปั่น แล้วก็ผสมกันให้หมดเลย พร้อมหรือยัง เริ่มกันได้เลย <laughs> ไอ้พวกนักเรียนพวกนี้โดนฉันแน่นอน ใส่เฟรนช์ฟรายเข้าไป นั่นแหละนั่นแหละครูพวกมันให้เต็มที่เลย ใส่โค้กไปด้วยเพิ่มความสดชื่น โอ้ยทำไมต้องเป็นตาฉันด้วย แล้วก็ปั่นกันให้เข้ากันไปหมดเลย อ่าโอ้ยโอ้ยจะกินได้ไหมเนี่ย เออ เอาละ เอาละเอาละเอาละ ตักเลยกันดีกว่า มาเอมม่าลองดูสิเธอ จะจะอ้วก เทส ตานาย เออเฮ้ย มันมันดูแปลกๆนะครู เออเออ เออจริงๆก็ไม่ไม่เลวเลยนี่ไม่เลวเฮ้ย อย่างงี้ขอหลอดมาแล้วก็ดื่มให้หมดเลย อืม อืม อร่อย เออมันก็ฉันชอบไปได้แฮะ แล้วก็ถึงรอบสุดท้ายแล้วครับคราวนี้ทุกคนจะได้เลียหมดเลย เอ๊ะ มันคืออะไรอ่ะมันคืออะไร เอ๊ะแอนดี้นายคิดว่าคืออะไรอ่ะ ไอติมเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันทำมาจากอะไรเลยเนี่ย เดี๋ยวก็รู้กันพวกนี้ ฉันน่ะรวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเธอโยนทิ้งและกระจัดกระจายไว้ในช่องเรียนแล้วก็โยนมันใส่หม้อ จากนั้น จากนั้นก็คนคน แล้วก็ เทมันใส่ในแม่พิมพ์ แล้วก็ แล้วก็นั่นแหละ ค่อยๆเทก็เอามาใส่ในช่องแช่แข็งมาให้พวกเธอกิน เอ้ยโอ้ยฉันฉันทำไม่ได้ มันยังโอ้ย ไม่ไหวเลย เย่ เย่ กระดิ่งช่วยพวกเราไว้แล้วก่อนนะคุณครูกรีน จะไปไหนนะพวกพวกเธอยังไม่เสร็จเลย challenge